ข้อที่หกฝันว่าเสือโคร่งขุน เข่าครัวขนาดตัดฝูงงวกวงฟัน หลัดแลนส้นโตนหาย อันนี้ที่โบราณเขาครับ เสือโคร่งนมนวายขนาดเหนือมอมูสมัน การที่มาภายหน้าคนพวกมหาราชาทางประเทศใหญ่ๆซี่ได้ มาย้อนย่อน้ำก้นไผ่พ้นแอกซี่ได้พาดก้นนี้จากข้อข่วยคือดังกวยตันแล้วสีหังม่อนลืมม่อน คล้องนครไผ่ไหวบ่มีใจ รวบลายพระเจ้าท่ายบอกไว้ในปืนศาสนาต่อไปอีกข้างหน้าใกล้ขอนศาสนาพุทธ คนสิออกันตายดังหินกลางแก่งแตงสินี้กลางข่างใจข่างขุนนางว่าวบ่สื่อซ่อมเป็นหลายนับมือพ่อแนมหนองเข้าสู่วัด ในข้าวนั่น จิตสิลืนคำสอนลูกว่ามียำเยงพ่อแม่ตนขันถา การที่มาภายหน้าข้องพระสถาก่อสิคอยสิกำคนบ่ยำแยงอย่าง ดังพากันกาด่าเถียงนับแต่เมืองเสียงมดนอนแนวกษัตริย์เป็นพระสงฆ์กับว่าตามข้องวัดแห่งพระองค์สอนไว้นับมือไกลกันแล้วหัวมันแก้วสิได้เอิดสั่งให้ฝูงหมู่ไทยเล่าพี่น้องสิได้เอิดสั่งกัน นับมือไกลไปแล้วหัวมันแก้วสิได้เอิดสั่งให้ฝูงหมู่ไทยพี่น้องสิหวนเอิดสั่งเล่าประจาน นับมือนอนับมือแซงมากเผาสิไกลห่างห้ามสวน พูดถึงตรงนี้มันก็คิดถึงพี่น้องประเทศลาวขึ้นมาทันทีนะนะน้ำตามันจะไหลให้ได้คิดถึงเคยไปมาหาสู่กันนี่ เสร็จแล้วมันเป็นไปดังที่คนโบราณนะผมมันก็ไกลกันได้เอิ้นสั่งกันเดี๋ยวนี้ข้ามไปมาหาสู่กันยังลำบากกันดู คนโบราณบอกว่านับมือไกลกันแล้วหัวมันแก้วจะได้เอิ้นสั่งไหนับมือไทยพี่น้องสิได้เอิ้นสั่งเล่านับมือนอนับมือแซงหมักเผาสิได้ห่างห้ามสวน คือดังดำดวนหอมสีห่างกอไก่ตนนับมือสนละว่นหยงเมืองกรุง หลานหยาน้อย พ่อปานสั่งหลากใหม่ไม่หยงตั้งแต่ปลายบ่อยากบอกตอนหายหลายอย่างล่างมันเข็นแม่นว่าไผๆกับคงสิเห็นครูสุคนทางบ้าน การที่มาภายหน้าเทวดาองค์ใหม่ขอให้ไทยพี่น้องฟังแล้วให้หำห้อนแน่ถอน อันนี้คนโบราณท่านพูดเอาไว้สองข้อตอนหลังนี้ก็ขอพูด ลัดไปเลยเพื่อให้มันมันมันจบเรียบร้อยที่ภาษาบาลีว่าสาวกาเอลกานังพยาหิ หลังจากนั้นก็มี อีกคำ